สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
ช่วงสุดท้ายในรายการกับเรากับเรื่องสุดท้ายในวันนี้ที่เราได้พบเจอมา เราเห็นว่าเรื่องราวของการรักสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ และเราก็ได้รู้จักกับเรื่องราวของบริษัทไร่ร่วมใจ ผมกำลังพูดถึงเรื่องการใส่ใจกินอยู่เป็นโปรแกรมรักสุขภาพ ซึ่งมาจากนักวางแผนกลยุทธ์ชั้นแนวหน้าอย่างคุณพัฒน์เคียงสิริ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทไร่ร่วมใจ ผมพูดตรงนี้มาเพื่ออยากให้ผู้ชมได้ใส่ใจสุขภาพ และลองมาดูผลงานของคนไทยแบบนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าต่างประเทศเห็น ก็จะรู้สึกว่าสินค้าของเรานั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ 168 ชั่วโมงทุกท่าน รวมถึงสวัสดีและขอบคุณคุณวิบูลย์และทีมงาน 168 ชั่วโมงด้วยครับ เดิมเนี่ยไร่รวมใจของเราเนี่ยนะครับทำข้าวกล้องออร์แกนิกขายครับไปไปมาๆเนี่ยเราก็พบว่าคนส่วนใหญ่ที่ซื้อข้าวกล้องเราไปเนี่ย เขาซื้อข้าวเราไปเพื่อลดน้ำหนักเราก็เลยพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรชื่อว่าใส่ใจสลิมเป็นหลักสูตรสำหรับการลดน้ำหนักโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มากกว่าการลดน้ำหนักก็คือสุขภาพด้วยเหมือนกัน ส่วนใส่ใจกินอยู่เป็นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาประมาณช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้วครับช่วงเวลาเดียวกันกับที่เรามีการล็อกดาวน์ผมกับทีมงานก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะส่งเนื้อหาดีๆคอนเทนต์ดีๆไปให้พี่น้องได้ดูกันทางมือถือที่บ้านนะครับเพื่อที่จะบอกว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไงเพื่อที่จะ อยู่ดีกินดีในแง่ของสุขภาพทั้งกายทั้งใจ ผมอยากให้คนที่ต้องการจะลดน้ำหนัก เห็นคุณค่าของสุขภาพของตัวเองก่อน ว่าสุขภาพตัวเองนั้นมีคุณค่ามากกว่าคุณค่าของอาหารอร่อยๆที่มันตั้งอยู่ตรงหน้าซึ่งโอเคมันอาจจะให้ความสุขระยะสั้นแต่มันไม่ได้ให้ความสุขระยะยาวเท่าไหร่สิ่งที่เราไม่ควรเอาเข้าก็คืออาหารผ่านกระบวนการ อาหารผ่านกระบวนการคืออะไรเอาง่ายๆเลยคืออาหารที่เราไม่เห็นรูปร่างเดิมของวัตถุดิบนั้น รวมไปถึงว่าตัวผมเองเนี่ยได้เรียนโยคะมาด้วยเรียนอายุรเวทมาด้วย ก็เลยทราบว่า มันจะมีท่าอะไรแบบไหนบ้างที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญจากการเรียนอายุรเวทเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่ามันต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้เราอายุยืน การผลิตสินค้าที่เป็นวัตถุดิบอาหารของเราเนี่ยนะครับเราเน้นหลักที่เรียกว่าอาหารอายุสั้นคนกินอายุยืนหมายความว่าเราไม่ใส่สารกันบูดเราไม่ใส่สารกันเชื้อราอะไรต่างๆลงไปในข้าวของเราในอาหารอื่นๆของเราเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันเราได้สารอาหารเยอะมากแล้วเราก็ได้พลังงานเพียงพอรวมถึงได้ไฟเบอร์หรือใยอาหารมากพอที่จะทำให้เราเนี่ยอิ่มแล้วก็อยู่ท้องไปจนกระทั่งมื้อกลางวัน ฝากด้วยนะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าของใส่ใจหรือว่าคอร์สใส่ใจสลิมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0873653556 และ Line นะครับ @ใส่ใจ_wellbeing
ขอบคุณคุณพัฒมากนะครับที่ช่วยใส่ใจสุขภาพที่เริ่มต้นจากตัวคุณพัฒเองและเมื่อเรามีสุขภาพที่ดีเราจะทำอะไรก็ได้ครับคุณผู้ชม เราจะไม่ติดขัดอะไรสักอย่างและเราจะมีความสุขกับทุกสิ่งที่เราได้ทำเพราะเรามีพลังงานเพียงพอในการที่เราจะสามารถจะต่อสู้กับทุกวิกฤตได้ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการในวันนี้นะครับและพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ